สวัสดีครับ
ก็คือนะจ๊ะอ่ะถ้าสมมติว่าเฮานั้นเป็นแฟนกัน
วันนี้เป็นวันแม่นะครับ ก็เลยจะพาแม่มา ซื้อ ผ้าอ้อม <coughs> ผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่นะครับ เราจะไป ให้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เนี่ยวันนี้ ตอนนี้แม่กำลังเข้าไปซื้อ อ่าที่ร้านอยู่หนองกี่นะครับ ตอนนี้อยู่หนองกี่ ก็ วันนี้วันแม่ก็พาแม่ทำบุญแหละครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เราจะไปที่ไหนบ้าง เดี๋ยวซื้ออะไรเดี๋ยว เดี๋ยวของมาแล้วถ่ายรูปของให้ดู ครับผม ตอนนี้ของมาครบแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแจกกันเลยนะครับ ตอนนี้มากับแม่กับน้อง แล้วก็บิ๊กบอสหัวใหญ่
อ้าว เสีย
เอาหนูไปไหน
เสียสภาพเลย
ครับ
อ๋อ
ครับ
เอ้ย
เดี๋ยวเราไปเลยนะครับผม
เอาไม่ได้เลย
โอ้ยไม่ได้แล้วใครจะขับได้น้องไปนั่งยังไง
โอ้ยไม่ได้เลย โอเคครับ
เอามา
ครับผม ตอนนี้ของมาแล้วนะครับ
อาจดูได้ร้ายเกินไปในบางที
มันจะเป็น
ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้
อ่า
ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี
ประมาณสามสิบสี่ชิ้นนะครับ เป็นห่อใหญ่
อยากให้เธอเข้าใจพี่
เอามาเดี๋ยวจะ เดินสายแล้วนะครับ เดินสายไป
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่คนไม่พอ
เอาไปแจกครับผม
ไม่ได้ตั้งใจให้เธอมายืนรอ ก็เธอไม่ใช่ทำยังไงนอ
ไปเดี๋ยวเราไปแจกกันเลยนะครับ โอเคครับยังไงของมาแล้วเดี๋ยวเรา
ก็คงต่อไป
ไป
ถ้าเธอยังรอ
แจกเลย
อาจดูได้ร้ายเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่คนไม่พอ ไม่ได้ตั้งใจให้เธอมายืนรอ ก็เธอไม่ใช่ทำยังไงนอ ก็คงคุยต่อไปถ้าเธอยังรอ